ว้าวพี่น้องเห็ดอีหยังคือว่าเป็นงามแท้เบิ่งเนี่ยฝนตกมาใส่ค่ะ นี่ขึ้นดอกบักงามหนึ่งพี่น้องถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ กินบ่ได้ดอกคิดว่าเห็ดแบบนี้ พี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามแจ๋วก็ยังพาอยู่ในป่าเห็ดคือเก่าค่ะ มาจอบเบิ่งเห็ดพี่น้องหลังจากที่บ่ได้เข้ามาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ยังเป็นเห็ดมันปูคือเก่าพี่น้อง ดอกใหญ่ๆดอกงามๆดอกอ่อนๆดอกงามๆบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องกำลังขึ้นใหม่ๆเพิ่นเจอฝนเมื่อคืนนี่พี่น้อง หลังจากฝนบ่ตกมาเป็นอาทิตย์เนาะก็บ่ได้เข้าป่าล่ะพี่น้อง เทิงสุขภาพร่างกายบ่ค่อยดีปานใดนำพร้อม มื้อนี้ก็เข้ามากะ มาแวะเบิ่งป่า ป่าบ่ไกลบ้านพี่น้อง อีกป่าหนึ่งเนาะ มันมีหลายป่าป่ามาดามแจ๋วนี่ โอ้ย แถวเจนีวานี่ป่าหลายพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดงามๆอยู่พี่น้องจ้ะ เบิ่งค่ะ ขึ้นไม่เจอฝนพี่น้องนี่คิดว่าเนาะ เพราะว่ามันมันบ่ตกหลายมื้อนะ เอามาลองเบิ่งว่าเฮาสิพ้อเห็ดบ่หรือบ่บ่ทันเกิดเนาะ มันเพิ่งมันเพิ่งฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง จอบนำกันจ้ะ ตัดขาซะก่อนพี่น้อง เอ่อ ช่วงนี้มาดามแจ๋วก็บ่ได้ค่อยลงคลิปปานใดพี่น้องจ้าด้วยสุขภาพร่างกายบ่ค่อยดีเด้อค่ะเด้อ ปวดหลังแห้งเทิงทำงานผู้เดียวเนาะทำงานอยู่ต่างประเทศผู้เดียว อ่าปกติสิทำงานอยู่ร้านอาหารมันสิมีพนักงานทำงานนำพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นไป holiday กันเนาะ ก็เลยบ่ได้บ่ได้เอ่อบ่มีหมู่ทำงานทำผู้เดียวพี่น้องหนักเติบอยู่ กว่าสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาทแต่ละสตางค์ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาปานใดเข้าป่าพี่น้องบ่ได้ไปจอบเบิ่งหมากไม้หมากตอกค่ะ จ้ะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสดีวันหยุดแวะมาเบิ่งเห็ดจ้ะ ก็เก็บไปเรื่อยๆเห็ดมันปูกับมาดามแจ๋วคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหมุนเบิ่งนำป่านำกันมื้อนี้ มีบ่เฮา น่ะพี่น้อง อืม อืม สวยอยู่ค่ะพี่น้อง ทางนี้อีก แต่ว่าทางนี้อยู่จมดินโพด <laughs> เป็นแนวใด บ่มีฝนขึ้นอยู่ใต้ดินเลยบ่เฮ็ดก็ได้ อืมใส่เบิ่ง อืมพี่น้องเป็นตารู้โตนเฮ็ดข่อยก็ได้ อืม ฝนเพิ่งตกมาเมื่อคืนเด้อพี่น้องเด้อ สิได้เก็บอีกอยู่ดอกนี่บ่ได้เข้าป่ามาหลายมื้อเพราะว่าเพิ่น อ่ามันแห้งหลายพี่น้องเฮ็ดก็บ่อยากเกิดเนาะ ลำแจ๋วก็บ่ได้เข้าป่าเทิงสุขภาพบ่ค่อยดีนำพร้อม ปวดหลังอยู่หลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะเป็นโรคกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท ก็เลยก้มๆเงยๆบ่ได้ต้องนอนอยู่ซื่อๆพี่น้องเป็นโรคสบาย เอาแต่แห้งไว้เฮ็ดเวียก <laughs> โรคสบายพะนะ ดอกงามอยู่พี่น้อง ดอกนี้ดอกงามอยู่ ปลามุดดอนออกพี่น้อง ดอกมันก็ได้ ได้อยู่พี่น้องงามๆอยู่ เห็ดสวิตออกอยู่จังสิเด้อพี่น้อง บ่ออกเป็นหลายๆลงหลวงคือเขาเด้อเห็ดออกเห็ดสวิตเจนีว่าออกแบบนี้ เห็ดภูเขาจะเป็นเหลืองๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดมันปูคือเก่าพี่น้อง พี่น้องเห็ดมันปู ดอกงามๆเลยค่ะ นี่ ดอกสวยๆเลย ยังขึ้นอยู่พี่น้องฝนบ่ตกมาหลายมื้อเป็นอาทิตย์พี่น้องจ้ะนี่เฮาตะมาตกมาดอกดอกเห็ดก็ขึ้นมาเพิ่นอยากออกอยู่พี่น้องฝนมาแน่กะ ฮอต ตะออกนะพี่น้อง นี่ เห็ดตีนแกะพี่น้องจ้ะ นี่ ฝนมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยออก ขึ้นออก งามๆเลย นี่ แม่นเบิดพี่น้องแต่ว่ายังดอกน้อยๆอยู่ เฮาก็เอาม้วนแต่สิกินได้เนาะเอาไปผัดตื้มกัน ได้เห็ดมันปูไปแน่ได้เห็ดอันนี้ไปแน่พี่น้องบ่ได้เข้าป่าโดนมาดามแจ๋วกะสุขภาพร่างกายบ่ดีทั้งฝนมันแห้งพี่น้องก็เลยบ่ได้เข้าป่าฝนตกมาตีนแกกับโพพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ ก็บ่หลายดอกพี่น้อง ดอกสองดอกเนาะพอมีให้เก็บตีนแกพี่น้อง ขึ้นอยู่จังซี่ค่ะ จริงๆแล้วเพิ่นสิขึ้นเป็นหมู่เป็นก้อนเด้พี่น้องเด้อแต่ว่า ทางเจนีว่าปีนี้แปลก ด้วยฝนฟ้าอากาศละพี่น้องจ้ะจริงๆแล้วเดือนสิงหานี่ก็บ่สมควรมีเห็ดดอกพี่น้อง ผลปกติหน้าเห็ดอีหลีก็สิเป็นเดือนกันยาผลพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เกิดก่อนฤดูกาลให้เก็บเนาะเก็บเพิ่นพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ ตีนแกะนะคะ ฝนตกมาเมื่อวานนี่เห็ดผึ้งเหลืองก็เกิด เมื่อคืนนี่บ่แม่นเมื่อวานซ้ำอืมมีเวลาโอ้ ขาเพิ่นคือมีแต่หนอนกินบัดตานี่เอาสิได้บ่นี่ เอาเลยแต่หัวก็เอาเนาะ หน้าเอ็ดเห็ดมันอึดพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี่ก็ขึ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่งามอยู่ค่ะอ่อนๆอยู่ เห็ดผีเบื่อนี่หลายคักพี่น้อง ตะไคร้ดอกหนึ่ง งามๆอยู่พี่น้องขอลื้อต้นเห็ดพี่น้องเบิ่งแหน่เห็ดทางสวิต ฝนบ่ตกฮอตตกเมื่อคืนนี่ดอกน้อยๆกำลังขึ้นหลายเลยคือสิได้เก็บยาวอยู่พี่น้อง ถ้าเป็นแบบนี้เนาะฝนตกมาเมื่อคืนนี่ดินเฮาแต่เปียกๆค่ะ นี่ มาดามแจ๋วก็เว้นช่วงมาหลายมื้อเพราะว่ามันบ่มีฝนเนาะ ปล่อยให้เห็ดแห้งเลยพี่น้องนี่พี่น้อง กำลังขึ้น ดอกน้อยๆซ้ำนี่กำลังผัดเด้อพี่น้อง บ่เอาใหญ่ปานใดพี่น้อง อืม ทั้งเพิ่นเอาใหญ่ทั้งข่อยสิบ่เอาใหญ่ ข่อยบ่มีดอกใหญ่ให้เก็บพี่น้อง ข่อยแต่มีดอกซ้ำนี่ กำลังผัดแซ่บหั่นล่ะว่านี่เบิ่งแน่พี่น้องขึ้นเป็นจุ้มๆอยู่ นี่ดอกหน่อยมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่สิบ่ทันเอานี่ค่ะ เห็นบ่คะดอกน้อยๆนี่ ขึ้นเต็มนึงพี่น้อง อืมฝนตกมาใส่เพิ่น โอ้ก็สิได้เก็บอีกยาวอยู่ดอกพี่น้อง เอามาลุ้นนำกันบัดตานี้อันนี้ดอกบักใหญ่นึงพี่น้องเบิ่ง ขึ้นแห้ง ตะลุโตน <laughs> ฝนบ่ตกค่ะ นี่ ยังได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ดอกแบบนี้ก็กำลังโผล่หลายพี่น้อง ซ้ำนี่ละผัดแซ่บแน่พี่น้อง เห็ดบ่มีฝน <laughs> แห้งเบิดตะลุโตน เอาตกมาแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกเด้อเบิ่งนี่แห้งเบิดนี่ ตะลุโตนยังวะ นี่ดอกน้อยๆขึ้นอยู่พี่น้อง เพียบเลย พอฝนตกมาแล้วก็ค่อยขึ้นละเท่านี้ เปียมือตรงพี่น้อง ขึ้นจังซี่ละ อืม เอาไปผัดตื้มกันค่ะพี่น้อง ดอกอ่อนๆค่ะ ผังเอียงพี่น้องมาไปงามแท้ดอกอ้อตออยู่โอ้เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้องจ้า สวยแท้เอาขาสีเน่าในจักหน่อยพี่น้องเห็ดอันนี้ เป็นอย่างเนาะเอาแต่ดอกมัน เอาดอกซ้ำนี่ยามมันบ่มีเอาไปเบิดพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง เก็บผักคะน้าต่อออกจากป่าเห็ดค่ะ ตามมาค่ะพี่น้องจ๋ามาเก็บผักคะน้า อ่อนๆเกิดใหม่ๆนำกันจ้า
กำลังขึ้นใหม่ๆค่ะมาตัดคะน้ากันพี่น้องงามๆค่ะ สวยเลย นี่ใหม่ๆเลยพี่น้องอ่อนๆอยู่ สวยๆเลยค่ะ นี่พี่น้อง คะน้าใหม่ๆงามๆเลยค่ะมาเก็บนำกันจ้าวันนี้ใหม่ๆงามๆเลยค่ะมาเก็บนำกันจ้าวันนี้ยังน้อยๆอยู่พี่น้องเอาตัดเอาแบบนี้เลยค่ะ งามๆเลยค่ะ สวยๆค่ะพี่น้องจ้า
ตัดจุ๊บเลย
ใหม่ๆงามๆพี่น้อง นี่ตัดแบบนี้
ค่ะพี่น้องมื้อนี้ออกจากป่าเห็ดแล้วก็แวะทุ่งคะน้าเด้อพี่น้องเด้อคะน้ากำลังออกงามๆฝนตกมาใส่ใหม่เนาะ
งามๆเลยค่ะ
ต้นกำลังขึ้นก็มีให้เก็บประปรายพี่น้องนำท้องทุ่งเนาะมื้อนี้ก็มาดามแจ๋วก็เอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อจั่งค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะเห็ดที่เราได้ กับเอ่อผักที่เราได้ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้าฝากคลิปไว้แหน่เด้อค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ